ทุกคนวันนี้ เช้านี้อุณหภูมิลบห้าองศานะคะ สังเกตจาก เป็น แม่คะนิ้ง บนพื้นหญ้า หนาวมากค่ะ ดูพื้นหญ้าค่ะทุกคน หนาวมากเย็นมากจ้วยจ้วยจ้อยจ้อย มาดูค่ะทุกคนหนาวคักแน่ โอ้ยทุกคน ทุกคนวันนี้อากาศลบห้าองศาหนาวหนาว เดี๋ยวจากน้อยจังค่อยมาเบิ่งอันน้ำน้องไก่ปานนี้บ่แม่น เป็นน้ำแข็งเบิดละติ <laughs> นี่ค่ะทุกคน อากาศ ฤดูหนาวนะก็จะหนาวคักนี่ขนาด หิมะทันได้ตกได้นี่ ห้าองศาลบห้าองศานี่ก็ ก็ยังบ่ถึงว่ากับหนาวคัก นะคะ แต่ก็หนาวคือเก่าล่ะ ชนบทสวีเดน เงียบ เงียบมากค่ะ เบิ่งออกไปนอกหน้าต่างค่ะทุกคน ขาวจานพานไปหมดเลย มาจิบกาแฟอุ่นๆนะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้ยามแลง ข้อยอ่าไปซื้อยาแก้แพ้นะคะ อ่าทุกคนจำได้บ่ว่าข้อยน่ะเคยแพ้ปีที่แล้วนะคะที่ข้อยแพ้นมหรือแพ้ครีมแพ้หยัง นะคะแล้วข้อยเคยบอกทุกคนว่า ข้อยน่ะเป็นคนอ่าแพ้ แพ้สร้อยแพ้แหวน แพ้โลหะนะคะทุกคน แล้วทีนี้เดือนที่แล้วนะข้อยก็เลยเอาอ่าสร้อยมาใส่นะคะ แล้วข้อยก็แพ้ทุกคนขนาดเส้นน้อยๆเนี่ย ข้อยแพ้ข้อยคันว่าซั่น อ่าพ่อใหญ่เลยว่า เธอทายาแก้แพ้คือตอนที่เธอ อ่าแพ้นมดูหาเทื่อมันหายไป ว่าซั่นคันเธออ่าบ่ใส่ประจำมันก็จะแพ้แบบนี้นะคะ อัน ข้อยก็เลยบอกว่าข้อยเคยใส่ข้อยข้อยก็มีมีเคยมีทองมีหยองใส่เนาะสมัยแต่กี้ทุกคน อ่าล่าสุดก็แม่นเลานั่นล่ะซื้อให้ข้อยสร้อยบาทหนึ่งแล้วก็กำไลบาทหนึ่งแต่ว่าข้อยก็เอาไปขายกินแล้วล่ะ <laughs> อันนี้เว้าใหม่คือใหม่นะคะทุกคน แล้วทีนี้อันนี้ก็สิได้เอามาใส่เนี่ย คือข้อยเตรียมตัวเตรียมจะกลับบ้านแล้วมันก็อยู่ในกระเป๋าข้อยนะคะข้อยก็ลืมไปแล้วแหละ พ่อใหญ่เลยเลยอั่นอ่าถามข้อยว่า อ่าแหวนเธอน่ะ ยังอยู่บ่ว่าซั่น ข้อยเลยว่ายังแต่ส่วนของข้อยล่ะส่วนของเจ้าข้อยขายแล้ว <laughs> ข้อยว่าจั่งซี้ <laughs> แล้วค่ะงวดที่ข่อยกลับบ้านข่อยก็เลยเอาของเลาน่ะ ไปเปลี่ยนเป็นสร้อยห้าสิบตังค์ให้ลูกสะใภ้ข่อยนะคะ ตอนนั้นก็ อ่า มันก็ อ่า ทองก็ยังถูกอยู่นะคะ ก็ได้เพิ่มเงินน่ะ สองพันนะคะ นั่นแหละห้าสิบตังค์ตะกี้ก็หมื่นสองแม่นบ่ นั่นแหละ แล้วทีนี้ข่อยก็จ่งแต่ของข่อยไว้ แล้วเลยว่าเลาอยากให้ข่อยใส่แหวนกลับบ้าน คนจะได้ อ่า มองว่าเธอน่ะมีแฟนอิหยังซี้น่ะค่ะ แต่ว่าข่อยเลยบอกเลาว่าฉันบ่อยากใส่ คันใส่แล้วฉันก็แพ้ มันก็จะเป็นตุ่มขึ้นแล้วก็คันซี้น่ะค่ะ แต่ว่าใส่ไปใส่มาน่ะแหวนน่ะก็ก็หายคันเดะ ข่อยก็ใส่ทาครีมแก้แพ้น่ะค่ะ หั้นแหละเมื่อวานก็เลยไปซื้อครีมแก้แพ้อ่าอีก เพราะว่ามันเบิด ประมาณสามอาทิตย์นี่แหละที่ข่อยใส่สร้อยเส้น <laughs> ว่าจะถอดแต่ว่าก็เหลือโตนพ่อใหญ่นะคะ เพราะว่าสร้อยเส้นนี้น่ะ อ่า เป็นอ่าของชิ้นแรกที่เลาน่ะไปหาข่อยที่เมืองไทยครั้งแรก เลาเอาให้ข่อยมันเป็นอ่าสร้อยของแม่เลาน่ะค่ะ นั่นแหละข่อยก็เลย อ่า อยากที่จะใส่ต่อไปว่าค่าเทื่อข่อยหายแพ้จั่งซี้น่ะค่ะ มันก็จะคันยิดๆๆๆจั่งซี้ค่ะทุกคน คันแล้วมันก็จะเป็นผื่นขึ้นมานะคะ แล้วข่อยก็จะเอาครีมแก้แพ้ตัวนั้นมาทาแล้วก็ยุบไป แล้วพอมื้อสองมื้อก็ขึ้นมาอีกจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน <coughs> นี่แหละว่าเป็นหยังข่อยจั่งค่อยบ่ค่อยได้ใส่โลหะในร่างกายข่อย ขนาดนาฬิกาข่อยใส่ก็เป็นทุกคน ข่อยก็เที่ยว อ่า ใส่ตั้งแต่เวลา อ่า ที่ไปงานหรือ หรืออยากใส่เท่านั้นแล้วก็ถอดออกนะคะ คือจะใส่ตลอดเวลาบ่ได้นะคะ คือมันจะ จะคันจะแพ้นะคะ อันนี้หลายคนฟังอาจจะว่า ว่า อ่า ข่อยเว้าเป็น ข่อยเป็นอีหลี ข่อยเป็นมาแต่ใดนะคะทุกคน นั่นแหละ ข่อยแพ้โลหะ <laughs> แต่ว่าเป็นพลาสติกบ่แพ้ค่ะทุกคน พลาสติกน่ะใส่ได้ ใส่ได้นะคะที่เป็นพลาสติกนะคะ ก็เลยเว้าทุกคนฟังนะคะ เมื่อวานนี้ก็เลยซื้ออันนี้ล่ะค่ะมาไว้ถ้ากิน แต่ว่าลืมซื้อกุ้งค่ะทุกคน อ่า ว่าสิเฮ็ด อ่า อ่า ไข่ต้มแม่นบ่ เพราะว่า อ่า เก็บไข่ได้หลาย เมื่อวานข้อยก็ต้มไว้ห้าฟองน่ะค่ะ พอยามมื้อเช้าข้อยมักกินไข่ต้ม แต่พ่อใหญ่ก็จะชอบกินไข่ดาว เพราะว่าเลากินกับ อ่า ขนมปังน่ะค่ะ แต่ข้อยบ่กินขนมปังข้อยก็จะกิน อ่า ไข่ต้มกับอะโวคาโด แล้วก็อาจจะราด อาจจะมี อ่า มายองเนสนำน่ะค่ะ นั่นแหละ พาทุกคนมาเบิ่ง อ่า ต้นตะไคร้ข่อยทุกคนมันเป็นหยังค่อยเหี่ยว ข่อยคือรดน้ำอยู่ หรือว่ามันบ่พอแสงแดด <laughs> นี่แหมทุกคนมันเป็นหยังค่อยเหี่ยวเนี่ย แต่ว่าสองต้นนี้น่ะบ่เหี่ยว ทุกคนมันกระเทียมข่อย <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังค่อยว่าตัดหากออก ทุกคนที่ว่าตัดหากก็เพราะว่าป้องกันบ่ให้เชื้อราขึ้นนะคะ เพราะว่าข่อยเห็นน่ะอ่า คนจีนนะคลิปคนจีนนะถ้าเขาเก็บไว้จะกินเขาก็จะบ่ตัดหากออกนะคะคันเขาเอาไปขายเขาจึงค่อยตัดออกข่อยเลยเก็บหากไว้นะคะ ทุกคนว่าเบื้องต้นอ่ากล้วยไม้ข่อย นี่แหละเหลือช่อเดียวนี่แหละค่ะ แต่ว่านี่ อันนี้มันกำลังจะโป่งเห็นบ่ทุกคนเนี่ยมันก็จะโป่งนะคะนี่ โป่งตะเปาะออกมาแล้วนี่ นี่นะคะ มาเบิ่งฟังทั้งนี้ นี่ค่ะทั้งนี้ก็ออกมาแล้วนะคะนี่นี่ นะคะฤดูหนาวเข้ามาก็จะหนาวก็จะอยู่ยากนะคะ ก็จะบ่คือฤดูร้อน แต่ว่าความสวยงามมันก็ต่างกันนะคะพอฤดูหนาวก็จะเห็นหิมะจากน้อยนี่หิมะตกเนี่ยก็จะขาวโพลนไปก็จะสวยงามอีกแบบนึง นะคะแล้วช่วงหน้าอ่า ซัมเมอร์ก็จะสวยงามอีกแบบนึงคือมีดอกไม้ อ่าเต็มพื้นที่จั่งซี้นะคะมองไปทางใดก็อ่าสวยงามด้วยสีสันของดอกไม้นะคะ แล้วก็ฤดูอ่า อ่าอหย่าง autumn อ่าฤดูใบไม้ร่วงจั่งซี้ใบไม้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีแดงแล้วก็ร่วงโรยไปนะคะทุกคนแต่ละฤดูก็จะอ่าสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ นั่นแหละ ทุกคน อ่าเมื่อวันที่สิบแปด อ่าเมื่อวานนี้คุยกับน้องเจิมเนาะน้องเจิมก็จะ อ่าเดินทางวันที่สิบแปดนะคะข่อยก็ อ่าบ่ได้ไปพร้อมกันดอกทุกคน อ่า ปลายเดือนนะคะ แล้วก็ถ้ามี เอฟ ซี ท่านใดที่เห็นข่อยก็ขอให้ทักข่อยแน่เด้อค่ะ อ่า อาจจะหน้าตานะอาจจะบ่คืออ่าในในคลิปนะคะ อาจจะผู้ร้ายแน่เพราะว่าหน้าตาจริงนะ <laughs> ทุกคน เข้าใจบ่ว่าข่อยน่ะใส่แอปถ่ายนะคะถ้าผู้ใดยังจำยังจำเข้าโค้งข่อยได้จังซี่ก็ทักข่อยแน่เด้อค่ะทุกคนนั่นแหละเพราะว่าข่อยน่ะใส่แอปถ่ายคลิปนะคะข่อยบ่ได้ใส่กล้องสดแต่ก็มีกล้องสดอยู่หลายครั้งนะคะที่แอปข่อยน่ะใช้งานบ่ได้ข่อยเคยเว้าทุกคนฟังอยู่นะคะแต่ว่าแอปใดที่ใช้งานได้ก็จะหน้าขาวหน้าใสนะคะทุกคนแต่อันที่กล้องสดหน้าหน้าก็จะ อ่าดำแน่แล้วก็มีรูขุมขนจากสิวแล้วก็ อ่าริ้วรอยหลายจังซี้นะคะเพราะว่าก็เฒ่าแล้วนะคะนั่นแหละก็ให้ทักข่อยแหน่เด้อค่ะทุกคน นั่นแหละข่อยคงจะดีใจมากเลยที่ เอฟ ซี น่ะอ่าจำข่อยได้ <laughs> ทักข่อย <laughs> อะไรเพราะว่า หน้าตาแท้กับหน้าตาในคลิปเนี่ยบ่เหมือนกันนะคะนั่นแหละค่ะ ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมความอ่าสวยงามของแม่คะนิ้งนะคะว่าเมื่อนี้อากาศติดลบห้าองศานะคะเดี๋ยวถ้า อ่าจังใดบรรยากาศดีๆจังซี่อาจจะไปเดินเล่นนะคะทุกคนเพราะข่อยชวนพ่อใหญ่ว่าข่อยอยากไปเดินเล่นแต่พ่อใหญ่เลาไข้มาสี่มื้อแล้วเด้เลาบ่ได้ไปทำงานแต่วันพุธนะคะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะคะทุกคนก็อยากให้เลาไปย่างเอ็กซ์ไซส์นะคะเพราะว่า ถ้าเราไปย่างเอ็กซ์ไซส์หลายอ่าอยู่มีแต่แต่นอนจังซี้นะคะแล้วก็จะจะบ่หายดีนะคะทุกคน นั่นแหละ นะคะค่ะเอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะเมื่อวานนี้ข่อยก็ได้อ่าถ่ายคลิปทำคลิปสั้นใส่ชุดดำให้ทุกคนเบิ่งก็ขอบคุณนะคะที่ชม อ่ามาดามบ้านนอกนะคะอ่าเป็นคนขี้มักย่องค่ะทุกคนเพราะว่าคันคนชมสิก็สิมีความรู้สึกอ่ามั่นใจในตัวเองขึ้นนะคะ <laughs> นั่นแหละแต่ว่าถ้ามีคนว่าบูลลี่น่ะก็จะเป็น อ่าน้อยใจนะคะทุกคนแต่ว่าบ่แม่นว่าอ่าบ่ให้ตีเด้ให้ตีได้อยู่นะคะแต่ว่าบ่ให้ว่าให้จนเกินงามสินะคะทุกคนนั่นแหละ นะคะขอบคุณนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย